มาพบกันอีกครั้งแล้ว สวัสดีครับ ผม ouandius และนี่คือ 7 Days to Die ใน part แนะนำ mod นะครับผม มาพบกันใน mod เกี่ยวกับพาหนะกันอีกแล้ว วันนี้นอกจาก 2 mod พาหนะที่ผมแนะนำไป วันนี้ผมจะแนะนำ mod ที่ผมสนใจอีก mod หนึ่งก็คือเป็นรถเหมือนกัน แต่เป็นรถบ้าน เราสามารถย้ายบ้านไปที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้ มันจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันดีกว่า ไป และนี่ก็คือ mod ยานพาหนะที่ชื่อว่า IDC's The Nomad Crafting Capable Vehicle Unlimited Mobile Base ชื่อยาวมาก แต่เอาเป็นว่ามันก็คือรถบ้านที่เราสามารถเพิ่ม option ให้มัน craft ของย้ายเป็นบ้านจริงๆได้เลย โอเค นี่คือรูป เอาล่ะ ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า รายละเอียดข้างล่างบอกว่าเป็นยานพาหนะที่สามารถประดิษฐ์ยิงและทำหน้าที่เป็นฐานเคลื่อนที่นะครับผม หมายเหตุก็บอกว่าฉันได้รับแจ้งว่า mod นี้กำลังถูกอัปโหลดซ้ำและขายในสถานที่ต่างๆทั่วอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ซึ่งไม่เพียงแต่ผิดกฎหมายเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้ใช้เสี่ยงต่อการดาวน์โหลดมัลแวร์หรือไวรัสอีกด้วย สถานที่เดียวที่จะ host mod นี้คือเพจนี้และ GitHub ของฉัน ถ้าการดาวน์โหลด mod นี้ที่ไม่ได้มาจากเพจนี้หรือ GitHub ของฉัน ถือเป็นการอัปโหลดซ้ำที่ผิดกฎหมาย mod ของฉันจะไม่เรียกเก็บเงินสำหรับการดาวน์โหลดหรือใช้งาน ไม่เพียงแต่จะละเมิด EULA ของ The Fun Pimp เท่านั้น แต่ยังขัดต่ออุดมคติส่วนตัวของฉันเกี่ยวกับการดัดแปลงอีกด้วย ก็คือต้องระวังนะ ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นี้หรือเพจนี้เท่านั้นนะ The Nomad เป็นยานพาหนะของนักสำรวจขั้นสูงสุด ลืมเรื่องข้อจำกัดของฐานไปได้เลย ตอนนี้คุณสามารถท่องไปทั่วโลก และนำทุกอย่างติดตัวไปด้วยได้ ติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 5.56 หรือพื้นที่มากมายสำหรับ Workstation และการอัปเกรดอื่นๆ คุณจะไม่ต้องใช้ยานพาหนะอื่นอีกต่อไป มันอาจจะขับได้เหมือนรถบนบก แต่มันสามารถเก็บของได้มากมาย ติดตั้งช่องเก็บของได้ 240 ช่อง ตั้งแต่แกะกล่องเลยเหรอ หมายถึงแบบสร้างเสร็จขึ้นมาก็ได้ 240 ช่อง และสามารถเพิ่มได้เมื่อจำเป็น คุณจะไม่ต้องใช้กล่องเก็บของอีกต่อไป ประดิษฐ์ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยความสามารถในการเพิ่ม Workstation ให้กับยานพาหนะ mod นี้ต้องปิด EAC สำหรับเวอร์ชันที่เข้ากันได้ เฉพาะสำหรับ 7 Days to Die 1.0 เท่านั้น ไม่ ฉันไม่สร้างสำหรับเวอร์ชันเก่า คำขอจะถูกละเว้น ใช้กับการบันทึกใหม่เท่านั้น หากไม่เป็นเช่นนั้นอาจเกิดปัญหา ก็คือให้เริ่มเซฟใหม่นะครับผม ถ้าใครจะใช้รถบ้าน คุณสมบัติของ Nomad มี Workstation Mod Workstation สำหรับ Nomad เนี่ย Workstation ที่พร้อมใช้งาน เป็นโต๊ะทำงาน ก็จะมี Workbench Forge แคมป์ไฟ โต๊ะเคมี แล้วก็ตัว Cement Mixer Workstation จะประดิษฐ์ได้เฉพาะเมื่อยานพาหนะอยู่ในสถานะจอดรถเท่านั้น สถานะสามารถเปลี่ยนได้โดยใช้เมนูแบบ Radial ก็คือต้องจอดรถก่อนนะครับผม ถึงจะใช้ craft ได้ ที่เก็บของอัปเกรดได้ สร้างชั้นเก็บของที่อัปเกรดได้ 2 ชั้นที่แตกต่างกัน เพื่อให้รถมีพื้นที่เก็บของเพิ่มอีก 48 ช่อง เกราะของรถเหรอ มีชั้นเกราะให้เลือก 3 ชั้น แต่ละชั้นให้การป้องกันที่มากขึ้น แต่จะทำให้รถเคลื่อนที่ช้าลง อ๋อ มีที่นอน สามารถสร้างที่นอนและจุดเกิดของคุณ อ๋อ ถ้าสร้างแล้วจะติดตั้งโดยอัตโนมัติเมื่อคุณออกจากรถ รถจะต้องหยุดสนิทก่อนจึงจะออกจากรถได้ ไม่ฉะนั้นจุดเกิดจะไม่ลงทะเบียน โอเค ต้องแบบจอดสนิทก่อนนะ Remote Crafting การประดิษฐ์จากระยะไกล สามารถดึงวัสดุจากคลังรถได้โดยตรงไปยังโต๊ะทำงานด้วย mod การประดิษฐ์จากระยะไกล การเข้าถึงจากระยะไกล เข้าถึงที่เก็บของของ Nomad จากระยะไกลห่างได้สูงสุด 200 บล็อกด้วย mod การเข้าถึง โอเค การตรวจจับซอมบี้ โมดูล 3 โมดูลติดตาม 3 ชั้น ช่วยให้คุณติดตามซอมบี้ทั่วไป ซอมบี้ป่าและซอมบี้ที่ได้รับรังสีในบริเวณใกล้เคียงได้ การควบคุมสภาพอากาศ มีการป้องกันตัวเองจากสภาพอากาศขณะอยู่ภายในรถด้วย mod การควบคุมสภาพอากาศ การนำทาง มีการค้นหา POI ใดๆในโลกด้วย mod นำทาง เมื่อติดตั้งแล้วให้เรียกเมนูการนำทางขึ้นมาโดยกด T สามารถเชื่อมต่อใหม่ได้หากคุณติดตั้งเกียร์เสริม Gear Support เหรอ เครื่องกำเนิดเชื้อเพลิง เมื่อจอดรถจะค่อยๆฟื้นฟูเชื้อเพลิง ในขณะที่เคลื่อนที่ mod นี้จะช่วยเพิ่มความเร็วเล็กน้อย อ๋อ ป้อมปืนที่อัปเกรดได้ ป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 5.56 มิลลิเมตร วางอยู่ด้านบนของ Nomad ป้อมปืนนี้มีเทคโนโลยีการเล็งเป้า คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ป้อมปืนจะล่าสัตว์ให้คุณด้วย เพียงแค่ให้กระสุนขนาด 5.56 มม.ที่มีให้แก่ป้อมปืน และเปิดป้อมปืน ป้อมปืนจะจัดการส่วนที่เหลือเอง โอเค น่าสนใจมากเลย รายละเอียดมีเท่านี้ เราไปดาวน์โหลดกันดีกว่า มี 2 ไฟล์เหรอ อ๋อ มี Gear Support ที่เขาบอก มันจะช่วยเกี่ยวกับการนำทาง งั้นเราก็ดาวน์โหลดทั้งหมดเลยเนาะ การดาวน์โหลดต้องไปที่ IDC Core ด้วย แล้วก็ Quad มีอะไรอีก ดาวน์โหลดอันนี้ โอเค งั้นดาวน์โหลดอันนี้ก่อนเนาะ 2 ตัว นี่คือตัวของ IDC Core โอเค เป็น Core แหละ ไปดูไฟล์ ก็จะมีสำหรับ 21.2 เราเอาสำหรับ 1.0 นะ โอเค ตัวต่อไปคือ Quad ก็ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดเรียบร้อยมาถึงการติดตั้ง ไฟล์ที่ได้มานะครับผมจะมีทั้งหมด 4 ไฟล์ที่เป็น IDC Core IDC The Nomad แล้วก็ Nomad Gear Support แล้วก็ Quad ทั้งหมด 4 ไฟล์ รวมขนาดทั้งหมดทั้งสิ้น 78 เมกเอง เราจะไปเริ่มลงทีละตัวสำหรับ Quad ก่อนนะ Quad Nomad Gear ไหน โอเค IDC Nomad IDC Core โอเค ผมจะลงพร้อมกับ Cat UI นะครับผม ไปรันเลย อย่าลืมปิด EAC ด้วย ใน mod นี้ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างแผนที่ใหม่นะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้แผนที่เก่า แต่ว่าเริ่มเกมใหม่เนาะ เดี๋ยวไปลบเซฟเดิมก่อน โอเค ลบเซฟแล้ว แล้วเราก็มา New Game โดยใช้แผนที่ เอาเป็นแผนที่ที่ตัวเกมให้มาแล้วกันเนี่ย เปิด Creative Mode เข้ามาเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาดูรถกันดีกว่า เอาไงดี เราต้องดูว่ามันประดิษฐ์ได้หรือเปล่า ถ้าประดิษฐ์ได้ก็น่าจะประดิษฐ์จาก Workstation มันเกี่ยวกันหรือเปล่า โอเค คราวนี้ดูใน Workstation มันต้องอยู่ในหมวดรถเนาะ นี่ไง ต้อง อัพ perk Advanced นะ Mechanic ใช้ Nomad Chassis Nomad Accessory เฮ้ย ไม่ยากนะเนี่ย ประดิษฐ์ไม่ยากนะ แต่ว่าการจะไอ้นี่ต้องอ่าน Advanced Mechanic มันคือหนังสือใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ Advanced Engineer อ๋อ อยู่หน้านี้ อยู่ในหมวด Intelligence แหละ แต่ว่าหน้า2 นี่ไง Advanced Mechanic นะครับ ผมต้องไปเรียนตัว Advanced Mechanic นี้ โอเค งั้นผมจะเสกขึ้นมาเลยแล้วกัน นี่ โอเค เรา โอ้โห เรามาตั้งก่อนนะ โอ้โห ต้องตั้งใกล้ตัวมาก โอเค อย่างน้อยอะ ผมเอาน้ำมันมาก่อน ต้องเติมน้ำมันไหม ต้องเติมน้ำมัน Refill เข้าไป Open รถก็คือตรงนี้เป็น Mod Slot เนาะ ไปที่ Toggle Park ตอนนี้คือมันจอดอยู่ อันนี้ Drive Workstation ยังไม่มีอะไรเลย Storage โอ้ อ๋อ เป็นแบบอย่างนี้ มันเลยใส่ได้เยอะ เริ่มต้นอยู่ที่ 240 ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เราจะมาดู mod ของรถกันดีกว่า mod ของรถก็จะมีอะไร อย่างแรกเลย Workstation เตาหลอม โต๊ะเคมี ที่ผสมปูน กองไฟ กล่องเก็บของ Bigger นี่ใหญ่กว่าเหรอ อันนี้เตียง นี่รีโมท Septic Filter Remote Storage Access อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหม เป็นอะไรอะ Detection เอาเป็นขั้น 3 ไปเลย อันนี้เป็น Climate Control นี่จะเป็นเกราะนะ นี่ Navigator ทำไมหน้าตาเหมือนรีโมท มีฮอร์นด้วย อันนี้ Fuel Generator สามารถนั่นได้เอง Improve Turret Spring Improve Turret Trigger Controller นี่ Turret Rat Remover อันนี้เกี่ยวกับของ Turret นะ มี Land Claim ด้วย โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ ผมลองใส่ mod กันนะ มันจะใส่ได้หมดไหมเนี่ย ต้องไปที่รถ มันใส่ได้ไม่หมดนะ อ๋อ กล่องต้องเลือก ก็คืออัปเกรดแบบนี้ได้ เอาผมจะทดสอบไปทีละอันแล้วกันนะ ไหนมาดูข้างบน อ๋อ นี่ไง นี่ตรงนี้เป็นกล่องเก็บของ เอามาโชว์ข้างบน นี่ไงป้อมปืน แล้วใส่ อ่ะ workstation ก่อน เลือกอันนี้ อ๋อ นี่ไง ถ้าเราต้องมากด E แล้วก็เลือก นี่ อันนี้โต๊ะเคมี เออ ดีว่ะ งั้นเดี๋ยวผมเอาโต๊ะ พวกโต๊ะออกก่อน พวกโต๊ะออก เรามาดูพวกข้างล่างนี่ดีกว่า นี่เกราะ อันนี้คือเกราะใส่เข้าไป มันจะเพิ่มเลือดเหรอ ตอนนี้บรรทุกได้ 288 มันก็ไม่ช้านะเนี่ย ก็ขับได้เร็วอยู่นะ เออ ไม่ช้านะ อันนี้ขับได้ อันนี้ Workstation ไม่มีแล้ว แล้วเราจะปรับแต่งพวกปืนพวกอะไรยังไง Open อันไหนที่ผมทดสอบไปแล้วผมจะทิ้งไปเนาะ จะได้ไม่สับสน ตัวคราฟนี่ยังไงก็ง่ายอยู่แล้ว รู้แล้ว ไอ้เกราะเมื่อกี้ก็ดูแล้ว รู้แล้ว อันนี้เป็นเตียง อ่ะ เตียงไม่ต้องไปสนใจ กล่องก็ไม่ต้องสนใจ รู้ๆกันอยู่เนาะ Increase Protection อันนี้ก็มันจะ generate น้ำมันเองนะ Fuel Generator อ่ะ รู้แล้วทิ้งไป อันนี้มันจะเพิ่ม damage ของ Turret นะ อ่ะ ใส่ไปก่อน อันนี้จะ Fire Rate เพิ่ม Fire Rate ของ Turret นี่ Land Claim Land Claim ก็น่าจะเหมือน Land Claim ที่ใช้กันอยู่ อ่ะ ทิ้งไป รู้แล้ว อันนี้เป็น Navigator นี่ Remote Crafting อ๋อ ที่บอกว่าสามารถดึงของมา craft ได้เลยใช่ไหม เอาโต๊ะ craft มานะ แล้วก็เอาของมาใส่ไว้ ดูซิว่าจะ craft อะไรได้บ้าง เฮ้ย อะไรเนี่ย Vehicle Mod Frame Vehicle Storage Remote เอามาดิ หรือมันต้องใช้ในการ craft พวกนี้หรือเปล่า แต่มันไม่ได้เป็น ไม่ได้มีสัญลักษณ์ mod แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาของใส่นี่ไว้ ใส่เสร็จที่เหลือ เอา Workstation ไว้ข้างล่าง นอกนั้นใส่ได้หมดไหม อันนี้จะเพิ่มอะไร Slow Enemy อันนี้จะทำให้ศัตรูช้าลง อ่ะ มันเป็น mod ของปืนนะ ทิ้งไป นี่เกี่ยวกับ turret เหมือนกัน อ่ะ ทิ้งไป อันนี้ก็น่าจะเหมือนน้ำยาล้างรังสี ก็คือทำให้พวกซอมบี้เขียวๆอ่ะ มันไม่ generate เลือด อ่ะ ทิ้งไป อันนี้ลด recoil อ่ะ ลด recoil ของปืน อันนี้เกี่ยวกับ ควบคุมสภาพอากาศกับ อันนี้น่าจะแจ้งเตือนนะ I hate this มันบอกมันไม่ชอบ ลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไง ใส่ไปแล้ว ลำโพงมันอยู่ตรงไหนวะ อยากรู้ว่าไอ้นี่มันใช้ยังไงอะเอากระสุนใส่แล้วกระสุน 5.56 นี่หว่า นี่ไง โอ้โห แล้วกองละ 400 ต้องไปปรับเอานะ กระสุนธรรมดาเนี่ย มันต้องใส่ไปไหน ใส่ไปในตัวรถเหรอ อ่ะ ใส่ไปแล้ว อันนี้ผมจะลองเรียก ซอมบี้ธรรมดา ผมยิงเลย ยังไงอะ มีสถานะทางซ้ายบนเห็นไหม มี zombie tracker แล้วก็ climate control แล้วป้อมมันยิงยังไงเนี่ย <laughs> เนี่ยมัน track อยู่เห็นปะ track ซอมบี้ อ๋อ ใส่ตรงนี้ กระสุนใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาคืนมาก่อน ใส่ได้3ช่อง นี่ไง นี่ใส่ตรงนี้เพิ่งจะเห็น โอเค ใส่เสร็จกด on ไหนอะ อ๋อ ต้องขับนะ มันถึงจะยิง ถ้าลงป้อมปืนก็หยุด ต้องขับ นี่ไง โอเค โอเค คราวนี้เรื่องป้อมปืนเดี๋ยวเอาใหม่ เรียกใหม่ Test dummy มี test dummy ด้วยเหรอวะ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ อันนี้เรื่องป้อมปืนจบไป เราจะลอง craft ของ นี่ไง craft ได้เลย มีของอยู่แล้ว ดีแล้วเนี่ย ดีมากๆเลย โคตรสะดวกอะ เวลาเราจะย้ายบ้านไม่ต้องขนของแล้ว แล้วที่บอกว่าเก็บของจากระยะไกล มันยังไงวะ เดี๋ยวผมต้องอ่านก่อนนะ นี่ Navigator เนี่ย Remote Craft อันนี้คือดึงของมา craft ได้เลย Remote Storage Remote Storage Access ใช่ไหม ผมจำได้ว่ามันมีตัวนี้ Vehicle Storage Remote เราจะใช้มันได้ยังไง ก็คือให้ไปตรงนี้ คลิกที่ Buy Remote คราวนี้เราก็มาถือรีโมทแล้วก็คลิกขวา นี่ไง แล้วก็หยิบของ เอาออก เอาเข้า ได้หมดเลย อยู่จำกัดระยะห่างประมาณ 200 บล็อก 200 บล็อกนะ นี่ยังเปิดได้ เดี๋ยวนะ <laughs> ต้อง mark รถใช่ไหม รถมันอยู่ตรงไหน ตรงบ้านนี้ เท่าไหร่วะ โอ้โห เพิ่ง 128 เอง โอ้โห ไกลมาก 200 บล็อกเลยนะ คือมันครอบคลุมทั่วทั้งเมืองแน่ๆเลยเนี่ย ไปจอดไว้กลางเมืองอะนะ แล้วก็ฟาร์มแม่งได้ทั่วเมืองเลย แต่ว่าเราต้องไปแก้นี่นะ ไปแก้ stack ของของเงี้ย จะได้เก็บได้เยอะๆ โอเค ก็เจ๋ง อันนี้ มันจะกรองน้ำให้ แต่ว่าของที่กรองมันจะอยู่ไหนๆ ไอ้พวกน้ำอาจจะมาอยู่ใน storage เลยหรือเปล่า อันนี้เป็นปุ่มน่าจะปุ่มเพื่อจอดนะ ให้มันจอดสนิท
Nuzzles your necky wecky. Ooh. Oh, fuck me, I feel dirty.
<laughs> ได้ยินเสียงป่ะ เมื่อกี้ผมกดไอ้นี่นะ
Ooh, what's this? Nuzzles your necky wecky. Ooh. Oh, fuck me, I feel dirty.
เสียงมันโคตรเบาเลย ไม่น่ามันถึงได้บอกว่า I hate it <laughs> ก็คือไอ้อะไรวะ ไอ้อันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกก่อนนะ อันนี้ออกนะ แล้วก็กดแต่ อ๋อ นี่ไง <laughs> เดี๋ยวผมจะขยายเสียงให้มันดังขึ้นแล้วกัน ตอนนี้ผมได้ยินเบามาก เอาเป็นว่าไอ้จังมันแล้วกันนะ สิ่งต่อไปที่จะดูคืออะไร Climate Control สามารถป้องกันเราจากสภาพอากาศ ก็ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย ยิงใครวะ ยิงใครอะ ได้ EP มาด้วย ลองไปวิ่งนี้ผ่านซอมบี้ ระยะประมาณไหนเนี่ย เอ้า ทำไมไม่ยิงล่ะคะเนี่ย อ้าว ยังไงวะ <laughs> อยู่ดีก็ไม่ หรือว่ากระสุนหมด ไม่น่านะ เดี๋ยวดูกระสุนดิ ที่ storage ไม่ใช่ เปิดที่ไหน เปิดที่รถตรงนี้ อ่ะ กระสุนก็ยังมี เปิดด้วย อยู่ดีก็ไม่ยิง ไม่ยิงอ่ะ เนี่ยเห็นปะ เหยียบเลย เดี๋ยวต้องไปกดปิดเปิดใหม่ เดี๋ยวผมลองไปกดปิดเปิดใหม่ เนี่ยไม่ยิงแล้วว่ะ อยู่ดีป้อมก็ใช้งานไม่ได้ทั้งนั้น หรือว่าลองเก็บเข้ากระเป๋า เก็บไม่ได้ด้วย อ๋อ มีของข้างใน ผมลองเก็บกระสุนกันนะ โอเค ต้องเอาของกับกระสุนออกให้หมด ถึงจะเก็บรถได้ ตั้งใหม่ โอเค เก็บไปให้หมด ตอนนี้ ลองขี่ใหม่ ย้อนกลับไป ยิงแล้ว เมื่อกี้มันบั๊กอะไรไม่รู้ อยู่ดีก็ไม่ยิง ไอตัวต่อไป ดูซิว่ามันจะยังยิงอยู่ไหม หรือว่าผมไปโดนคำสั่งอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้ โดนคำสั่งอะไรหรือเปล่า ไม่มีซอมบี้เลยอะ ยิงใครวะ อ๋อ ฝั่งนู้น ไกลอยู่นะเนี่ย แต่ไม่ตาย อ้าว หยุดแล้วอะ อ้าว มันหยุดยิงแล้วอะ คืออะไร มากกว่า2เหรอ เออว่ะ อันนี้มันยังมีบั๊กเกี่ยวกับป้อมปืนอยู่ เออว่ะ ผมว่ามันมามากกว่า2หรือเปล่า มันถึงได้หยุดยิง หรือว่ามีคูลดาวน์วะ โดนบ้างไหมเนี่ย โอเค ตาย อันนี้ยังงงอยู่นะ เกี่ยวกับ Mod ปืนอะ ยิงแบบสเปะสปะมาก ต้องใส่ Mod โอเค เอาเป็นว่า <laughs> และนี่ก็คือ Mod รถบ้านที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผม ใครสนใจก็แน่นอนต้องไปลองโหลดมาเล่นอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า โคตรชอบอะ แบบไม่ต้องย้ายบ้าน เอาเป็นว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ part หน้า part หน้าจะเอาอะไรมาเสิร์ฟอีก รอติดตามนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ